สำหรับหัวข้อที่ชื่อว่ายิ่งหลับยิ่งรวยนะคะ น่าจะเป็นภาคที่2นะคะที่ครูเอวาเอามาแบ่งปัน และหนึ่งในเคล็ดลับวันนี้นะคะ ครูเอวาแอบไปหยิบยกนะคะ เคล็ดลับหนึ่งของมหาเศรษฐีที่มีรายได้รวมๆแล้วถึง 2,000 ล้านบาทเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาห้ามพลาดเลย คุณต้องฟังให้จบ แล้วก็วันนี้นะคะครูขอความร่วมมือไม่ยากเลย ความร่วมมือในการเรียนรู้ของครูเอวาในค่ำคืนนี้นะ คุณตื่นรู้ตรงไหนนะคะ คุณกดแชร์ตรงนั้นเลย สภาวะใจที่ตื่นรู้ คุณกดแชร์ คุณให้อะไรบางอย่างออกไปค่ะ คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอน และวันนี้นะคะ ถ้าหากคุณต้องการเรียนรู้และจดจำนำไปใช้ตลอดชีวิตของคุณ ย้ำว่าตลอดชีวิต เพราะข้อมูลที่ครูให้เป็นข้อมูลอมตะ ที่ใครใช้ก็เกิดผลลัพธ์ ยิ่งหลับยิ่งรวย รู้กันไหมจ๊ะว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต จากการหลับได้ คุณพิมพ์คำนี้ลงมาให้ครูหน่อย มีคำหนึ่งที่ครูอยากจะโปรแกรมจิตให้กับทุกคนนะคะ พิมพ์คำนี้ลงมาค่ะ สำเร็จณขณะหลับ สำเร็จขณะหลับ คุณต้องโปรแกรมคำนี้นะ คุณจะต้องโปรแกรมคำนี้ให้มันซึมเข้าไปในความคิดของคุณ คือสำเร็จขณะหลับ คุณรู้ไหมคะว่าครูเอวานะคะทำคลิปหลับแล้วรวย หลับยังไงให้รวยเนี่ยจนโอ้โหมันไวรัลมากมายมหาศาลนะคะ และสิ่งที่ครูอยากจะให้ทุกคนรู้คือการหลับของคุณมันไม่ใช่การนอนแบบธรรมดาอีกต่อไป จากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะหลับแบบสำเร็จ หลับแล้วรวย หลับแล้วมั่งคั่ง หลับแล้วสร้างชีวิตได้ บางคนอาจจะงงไม่เคยฟังไม่เป็นไรนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนใหม่คุณเพียงเปิดใจให้กว้างนะคะ โอเคไหม เพียงคุณเปิดใจให้กว้างไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องใช้สมอง โอเคปะวันนี้ไม่ต้องใช้สมอง สมองมันค่อนข้างจะจำกัด แต่ จิตใต้สำนึกหรือจิตสำนึกมันไม่จำกัดนะคะสำเร็จนะขณะละสำเร็จของครูคืออะไร ชีวิตที่มันประสบความสำเร็จ ชีวิตที่มั่งคั่งเหลือเฟือณขณะที่คุณหลับอยู่ครูจะบอกแบบนี้ก่อนว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่ ใครเป็นแบบนี้ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตครูบอกเลยนะคะว่าการเป็นของคุณแบบนี้ไม่สามารถทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ นั่นก็คือหลายคน เครียด จิตตก คิดเยอะณขณะที่คุณนั้นกำลังจะเข้านอน คนส่วนมากคิดถึงปัญหาในชีวิตก่อนที่เขาจะเข้านอน คนส่วนมากคือใช้จิตที่มันเบาสบาย เวลาเราอาบน้ำเสร็จอะค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะเข้านอนเนี่ยเราก็จะอาบกินข้าวเสร็จใช่ไหมกินข้าวเสร็จ อาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวเข้านอน ตอนนั้นมันจิตมันสบาย จิตมันผ่องใส จิตมันรู้สึกแบบเบาสบายมากๆเลยใช่ไหม สิ่งสำคัญคือหลายคนชอบคิดถึงปัญหาก่อนที่คุณจะนอน ฉันเป็นคนที่คิดถึงแต่เรื่องปัญหาก่อนที่จะเข้านอน จิตตก คิดไม่ออก มองซ้ายมองขวา งงไปหมด มืดแปดด้าน ไม่รู้จะทำอย่างไรดีกับชีวิตของตัวเอง แล้วก็รู้สึกกระวนกระวายก่อนที่จะเข้านอน ไอ้สภาวะการเป็นแบบนี้ค่ะ มันยิ่งทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะสร้างชีวิตได้ กูจะบอกแบบนี้นะคะ เราจะไม่นอนหลับ ฟังคีย์นี้ให้ดีนะ เราจะไม่นอน ด้วยจิต ที่ติดลบค่ะ พิมพ์คีย์นี้ลงมาค่ะ สรุปลงมาค่ะ เราจะไม่นอนหลับ ด้วยใจ ที่ติดลบค่ะ ใจที่ติดลบคือ จิตมันขาดแคลน จิตมันรู้สึกขาด จิตมันไปผูกติดกับปัญหาในชีวิต จิตมันแบบวาวุ่นใจกระสับกระส่าย ไม่นิ่งไม่เบาสบาย จิตแบบนั้นนะคะ เขาเรียกกันว่าจิตสุดท้าย บางคนนะคะคิดว่าจิตสุดท้ายคือจิตที่แบบจากโลกนี้ไปแล้วใช่ไหม คุณจะบอกว่าเรามีจิตสุดท้ายกันทุกคน และจิตสุดท้ายของเรา มันคือก่อนที่เราจะเข้านอน เราวางสภาวะใจแบบไหน เราจะเริ่มดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต เราจะไม่นอนหลับด้วยใจที่ติดลบ คุณต้องท่องคำนี้ให้ขึ้นใจคุณให้ได้ เพื่อให้คุณรู้ว่า ถ้าหากคุณนอนด้วยใจที่ติดลบเมื่อไหร่ก็ตาม การเงินคุณติดลบ เมื่อใดก็ตามที่การเป็นของคุณมันติดลบ เมื่อใดก็ตามที่การเป็นของคุณ ความรู้สึกของคุณตอนนี้มันติดลบ เงินคุณก็จะติดลบ สุขภาพของคุณก็จะติดลบ ความรักของคุณก็จะติดลบ การงานการเงินสุขภาพความรักต่างๆ ติดลบหมดเลยค่ะ น่ากลัวไหมคะ ทุกคนว่ามันน่ากลัวไหมคะ ทีนี้ต่อมาที่คุณจะให้ เราจะไม่นอนด้วยสภาวะใจที่ติดลบ เราจะไม่นอนด้วยสภาวะใจที่ขาดแคลนนะคะ ความขาดมันทำให้เราไม่สามารถจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเอง สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง ครูให้หลายวิธีการมาก แต่วันนี้ค่ะครูจะบอกว่าครูเป็นคนที่ไม่ค่อยสอนซ้ำนะคะ ผู้คนก็จะได้เคล็ดลับใหม่ๆไปจากครูเอวา วันนี้คุณต้องเปลี่ยน คลื่นของคุณให้เป็นคลื่นอุดมสมบูรณ์ค่ะ คุณจะต้องเปลี่ยนคลื่นภายในตัวคุณให้เป็นคลื่นพลังงานอุดมสมบูรณ์ค่ะ คลื่นพลังงานอุดมสมบูรณ์นะคะ ที่จะช่วยคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างรวดเร็วคือ การที่คุณนั้นค่ะ จะต้องฟังเพลงคลาสสิก ก่อนที่คุณจะเข้านอนเพื่อเคลียร์สภาวะใจของคุณก่อนค่ะ เมื่อตอนนี้ เหมือนตอนนี้ตลอดทั้งวันที่คุณใช้ชีวิตจิตของคุณมันติดลบจริงป่ะจิตของคุณมันว้าวุ่นใจจริงป่ะมีปัญหาบททดสอบความท้าทายเข้ามาในชีวิตแล้วคุณพยายามที่จะไปแก้ไขปัญหาเหล่านั้นคุณพยายามแล้วพยายามอีกคุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ลองใช้วิธีนี้ดูไหมคะ ถ้าหากตัวคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ ให้จักรวาลช่วยคุณได้ไหม ให้จักรวาลเกื้อกูลคุณได้ไหมคลื่นอุดมสมบูรณ์คือคุณจะต้องยกระดับจิตของคุณให้สูงขึ้นคุณจะต้องยกระดับจิตของคุณให้มันสูงมากขึ้นปัญหาบางปัญหา เราแก้ไขมันไม่ได้ ไม่ใช่เพราะอะไรค่ะ บางอย่างนะคะมันง่ายกว่าที่คุณคิด บางอย่างเนี่ยคือคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าถ้าฉันต้องการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างฉันต้องออกแรงของฉันคนเดียวความจริงแล้วมันไม่ต้องขนาดนั้นนะคะทุกคนเพียงเรานะคะปรับจูนคลื่นของเราให้สอดคล้องกับคลื่นแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือคลื่นของจักรวาลน่ะจักรวาลจะทำงานแทนคุณจักรวาลจะช่วยคุณและสามารถ คลี่คลายปัญหาได้การปรับจูนคลื่นพลังงานของคุณคุณรู้ไหมคะว่าวิธีการปรับจูนที่ง่ายที่สุดการปรับจูนคลื่นพลังงานที่ง่ายที่สุดคือการที่คุณจะต้องเปิดเพลงคลาสสิก ใครรู้จักเพลงคลาสสิกบ้างเพลงคลาสสิกคืออะไรเพลงคลาสสิกนะคะคือเพลงที่เราฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนขับกล่อมจิตใจของเราให้มันแบบถูกแบบเขาเรียกว่าไงดีมันมีความรู้สึกว่า จากที่เรารู้สึกไม่ดีจากที่เรารู้สึกกังวลใจอะเพลงอะค่ะมันจะเข้ามาช่วยให้เรานั้นผ่อนคลายได้ดีมากขึ้นคุณรู้ไหมว่าเพลงเนี่ยมีส่วนสำคัญ ในการที่จะเปลี่ยนคลื่นพลังงานตัวคุณมากๆเลยนะใครบ้างคะที่ชอบฟังเพลงมีไหมใครที่ชอบฟังเพลงบ้างคุณรู้ไหมว่าเพลงเนี่ยมีผลกับชีวิตของคุณทำไมครูเอวาบอกว่า อย่าฟังเพลงอกหัก อย่าฟังเพลงอกหักนะจ๊ะ อย่าไปฟังเพลงที่ทำมีภาษาด้านลบอยู่ในนั้นเพราะเพลงมันจะขับกล่อมจิตใจของคุณให้ เอนไปทางนั้นสมมติว่าคุณเนี่ยอารมณ์ดีๆอยู่ อารมณ์ดีมากๆเลย ไปฟังเพลงอกหักคุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์ ที่จะคิดถึงแฟนเก่าไหม ตอนแรกก็ไม่ได้คิดถึงแฟนเก่าหรอกตอนแรกก็ไม่ได้คิดถึงใครหรอกแต่พอไปฟังเพลงอกหักฟังเพลงเกี่ยวกับแฟนเก่า ดนตรีแล้วหนึ่ง ภาษาที่ร้องขับเคลื่อนแล้วหนึ่ง inner แล้วสอง คุณก็จะเริ่มคิดถึง แฟนเก่า คุณก็จะคิดถึงคนรักเก่า คุณก็จะคิดถึงใครบางคนที่เคยอยู่ด้วยกันมา เห็นไหมมันขับกล่อมจิตใจคุณเพราะฉะนั้นทุกคน เพลงจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้คุณเปลี่ยน vibration หรือ คลื่นแรงสั่นสะเทือนในตัวคุณได้อย่างรวดเร็วที่สุด เหมือนบางเพลงอะทุกคนบางเพลงที่เป็นดนตรีแบบ dance อย่างเงี้ยพอฟังแล้วแม่งกูอยากเต้นจริงปะคุณเคยเป็นไหมใครเคยเป็นบ้างฟังเพลง dance แม่งอยากเต้นฟังเพลง dance แล้วอยากเต้นฟังเพลงอกหักแล้วกูอยากร้องไห้ฟังเพลงอกหักทีไรกูแม่งอยากร้องไห้ตลอด คิดถึงแฟนเก่าคิดถึงรักเก่าอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งอะไรอีกคะอะไรอีกเพลงอะไรอีกเพลงแบบที่มันแบบคือเพลงมันขับกล่อมจิตใจเราอะเดี๋ยววันนี้ครูจะเปิดให้ฟังเลยดีกว่ามันเพลงนี้เป็นเพลงแคนนอน ครูชอบมาก อ่ะทุกคนลองฟังดู ได้ยินไหม อ้าวหลุดซะงั้น อ่ะ ทุกคนมาลองทำเวิร์กช็อปนี้ เดี๋ยวคืนนี้เอาไปทำ คืนนี้เอาไปทำและเป็นการเปลี่ยน vibration ที่เร็วที่สุดเป็นการเปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัวคุณเร็วที่สุดเพื่อให้คุณนั้นได้จูนจิตคำว่าจูนจิตคือคุณจูนกับจักรวาลจักรวาลด้านเหลือเฟือจำได้ไหมคะที่ครูเอวาบอกจักรวาลมี2ด้าน นะจักรวาลมี2ด้านจักรวาลไม่ได้แค่ดึงดูดความมั่งคั่งให้คุณแต่จักรวาลดึงดูดทุกความปรารถนาที่คุณต้องการจากความรู้สึกของคุณนั่นหมายความว่าจักรวาลมีทั้งสองด้านคุณจะขาดแคลนก็ได้จักรวาลด้านความขาดแคลนจะทำงานให้คุณ คุณจะดึงดูดความเหลือเฟือก็ได้ จักรวาลด้านความเหลือเฟือก็จะทำงานให้คุณคำสั่งไม่ใช่การพูดฟังครูให้ดีนะ คำสั่งไม่ใช่การพูด คำสั่งคือความรู้สึกคำสั่งไม่ใช่การพูดค่ะคุณจะสั่งจักรวาลไม่ใช่การพูดการพูดคือเป็นการโปรแกรมเป็นการบิ้วอารมณ์ ให้คุณนั้นได้รู้สึกค่ะ ถ้าหากคุณโปรแกรมอะไรก็ตามแต่ในชีวิตของคุณหากคุณไม่รู้สึกคือจบเลยคือบางทีอะค่ะเรามักจะคิดว่าเฮ้ย เราต้องดูความมั่งคั่งใช่ปะเขาจะสอนเราให้ดูความมั่งคั่งให้เราพูดความมั่งคั่งแต่ถ้าคุณไม่รู้สึกจักรวาลก็ไม่ได้ยินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วครูเอวาอยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ว่ากฎของแรงดึงดูดมันไม่ได้ยากเลยเพียงคุณทำความเข้าใจเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้แล้วเอาไปปรับใช้แล้วก็ลงมือทำนะคะคำสั่ง การสั่งจักรวาล คุณไม่ได้สั่งที่เสียงของคุณคุณสั่งที่ความรู้สึกของคุณ คุณเชื่อครูไหม หลายคนเนี่ยปากอะพูดคำว่ารวย คุณถามอย่างเดียว ใจคุณรู้สึกไหม นั่นคือคำตอบว่าคุณจะดึงดูดอะไร รวยค่ะครูสำเร็จค่ะครูใช่ไหมครูจี้จนเขาตอบครูมาว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ได้รู้สึกถึงมันเลยค่ะ นั่นคือคำตอบ ของคำถามที่หลายคนถามว่าครูขา ทำไมเราไม่สามารถดึงดูด การเงิน การงานที่ดีเข้ามาในชีวิตได้หนูก็โปรแกรมแล้วนะ มันยังไม่จบที่ตรงนั้นค่ะพิมพ์ลงมาค่ะคำสั่งไม่ใช่การพูดมันคือความรู้สึกค่ะ การฟังเพลงอกหัก มันมีดนตรี ที่จูนให้เรานั้นไปเศร้า ดนตรีจูนเราสร้างความรู้สึกเศร้า ภาพจำมันเกิด เห็นภาพความทรงจำเก่าๆ เห็นภาพความรักครั้งเก่า ภาษาที่เขาร้องภาษาที่เขาใช้กับน้ำเสียง ที่ดึงความรู้สึกของเราไปอยู่กับอดีตอีกแล้วครูถามว่าเพลงเหล่านี้ มันควรค่ากับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณหรอ การฟังเพลงคลาสสิก เสียงดนตรี จะขับกล่อมคุณให้คุณสร้างพลังงานด้านบวก เพลงคลาสสิกจึงไม่ค่อยมีเสียงคนร้องเพราะเขาต้องการให้คุณนั้นได้จูนกับดนตรีแบบโดยตรงนะคะเขาต้องการให้คุณจูนดนตรีแบบโดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจะต้องชัดเจนกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะทำจริงๆนะคะถ้าคุณชอบดนตรีอะไรก็ตามแต่เน้นนะคะเหมือนบางคนดูหนังอ่ะบางคนดูหนัง ช่องน้อยสีช่องมากสีหรือตอนนี้มันมี อะไรมากมายให้เราไปดูคุณไม่รู้หรอกว่าคุณดูหนังประเภทไหน สิ่งสำคัญคือสื่อที่คุณดู มันก็แค่ทำให้คุณสนุกไปวันๆน่ะ แต่ถามว่ามันทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตไหม สุดท้ายคุณก็ต้องการแค่การเปลี่ยนแปลงชีวิตสุดท้ายคุณก็ต้องการเป็นคนที่ดีขึ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องยอมเปลี่ยนตรงนี้ให้ได้ มันไม่ใช่ว่าหุยห้ามดูสื่อห้ามดูข่าว มันไม่มีใครห้ามคุณได้จริงไหมไม่มีใครห้ามคุณได้แต่เราสามารถบอกคุณได้ว่าถ้าสื่อเท่ากับชีวิตคุณ คุณให้ความสนใจกับเรื่องอะไร คุณให้ความสนใจกับเรื่องไหน ชีวิตของคุณจะเป็นแบบนั้นหน้าที่ของคุณคือพิจารณา ว่าคนอย่างเรา ควรดูสื่อเหล่านั้นไหม เราควรจะให้ความสนใจกับเรื่องเหล่านั้นไหม เราตัดสินใจเราคิดดีแล้วใช่ไหมว่าเราจะดูไอ้เรื่องพวกนี้เพราะสุดท้ายมันจะกลายเป็นชีวิตของคุณ ครูจะให้ทุกคนฟังเพลงคลาสสิกทุกคนค่ะไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ความรู้สึกใดก็ตามวิธีเดียวที่คุณจะวางปัญหาลง วิธีเดียวที่คุณจะวางสิ่งที่ แย่ๆลงอ่ะ คือการใช้เพลงคลาสสิก ให้เขาเข้ามาเร่งเคลียร์สภาวะใจคุณครูอยากให้ทุกคนนะ ลองหลับตาดูสิ นิ่งสัก2 นาทีสิ คุณอาจจะได้รับไอเดียอะไรบางอย่างที่ยอดเยี่ยมก็เป็นได้ นะคะ ครูจะเปิดเพลงคลาสสิกของอาจารย์บัณฑิตนะ เพลงคลาสสิกนี้ต้องเครดิตเลย นะครูเป็นสายเครดิตอยู่แล้วนะคะ ครูเอวาก็เอาเพลงนี้มาจากของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์ดังมากเลยนะคะอาจารย์ก็น่ารักมากนะอ่ะทุกคนลองหลับตาดูนะ ไหนๆเราก็จะเข้านอนแล้วใช่ไหมค่ำคืนนี้ได้นอนแน่นอนนะคะได้นอนแน่นอนเรามาลองฟังเพลงคลาสสิกดู อ่ะหลับตาดูหลับตา หลับตาค่ะ หลับตาของคุณลง ใช้จิตของคุณ สัมผัสไปที่ดนตรีที่ครูเอวาเปิดให้ฟัง ครูขอถามความรู้สึกของทุกคนขอให้ทุกคนตอบคนละหนึ่งความรู้สึกทุกคนฟังเพลงคลาสสิกเมื่อสักครู่แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างขอคนละหนึ่งคำตอบค่ะพิมพ์ลงมาเลยเดี๋ยวครูเอวาจะอ่านทุกคนเลยนะคะถ้าให้ครูเป็นความรู้สึกของครูนะ ความรู้สึกแรกที่ครูได้เลยคือ โคตรเบาสบายเลยเบาสบายผ่อนคลายเหลือเฟือ ใช่ไหมทุกคนเข้าใจหรือยัง หลายคนถามครูว่าทางลัดของการเปลี่ยนสภาวะใจเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัวของเราต้องทำอย่างไรคะ ต้องทำแบบไหนคะเราถึงจะสามารถเปลี่ยนสภาวะใจของเราจากที่มันขาดแคลนจากที่มันรู้สึกแย่จากที่คิดถึงแต่หนี้สินจากที่คิดถึงแต่ปัญหาในชีวิตเปลี่ยนจิตให้ถูกยกระดับให้อยู่ในแนวเดียวกันกับความปรารถนาวิธีนั้นคือการจูนจิตกับจักรวาลและการจูนจิตที่เร็วที่สุดคือการที่คุณจะต้องฟังเพลง คลาสสิกค่ะ ฟังเพลงคลาสสิกอะใครมาไม่ทันมีใครไม่ทันไหม ทุกคนใครไม่ทันไหมครูจะเปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่งใครไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ ขอบคุณสิ่งมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ขอบคุณความสุขใจ ที่เกิดขึ้นกับฉันตอนนี้ ขอบคุณความรัก ที่ผู้คนมีให้ฉัน และฉันก็มีให้กับตัวฉันเอง ขอบคุณชีวิตของฉัน ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ชีวิตที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ขอบคุณลมหายใจของฉัน ที่ทำให้ฉันนั้นรู้ถึงคุณค่าของการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ขอบคุณสิ่งดีๆ ขอบคุณปาฏิหาริย์ ขอบคุณเรื่องราวดีๆในชีวิตของฉัน ขอบคุณ ลูกค้าพร้อมโอนทุกคน โอนซ้ำแล้วซ้ำอีก โอนแล้วโอนอีกบอกต่อสินค้าของฉันมากมาย เวลาครูฟังเพลง คุณฟังเพลง คุณขอบคุณไปด้วย เป็นยังไงคะ รู้สึกว่ามันเข้าคู่กันไหม รู้สึกไหมว่าบางคนน่ะบอกครูว่า ครูหา เวลาจะขอบคุณไม่นึกไม่ออกเลยครู เวลาจะขอบคุณคือนึกไม่ออกจริงๆว่าจะขอบคุณยังไง ให้เพลงคลาสสิกช่วยคุณ ให้เพลงคลาสสิกช่วยคุณ พิมพ์คำนี้ลงมาค่ะ ฉันอนุญาตให้เพลงคลาสสิกเข้ามาช่วยฉัน แล้วคุณจะโปรแกรมสิ่งดีๆในชีวิตของคุณได้ คุณจะสามารถโปรแกรมเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณได้ และคุณจะมี พละกำลังในการ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น ตัวครูนะคะ บอกเลยว่าการที่ครูนะคะจะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตตัวเอง จากที่เราแบบก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมาย เรียกว่าไม่มีต้นทุนเลยดีกว่านะคะ ตัวของครูเองนะคะ ก็ ในตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจัดการ กับความรู้สึกที่มันขาดแคลนได้อย่างไร แล้วก็มี inbox นะคะ หลายๆคนที่ถามครูเอวาว่า ในตอนที่ครูเอวาเจอวิกฤตในชีวิต ครูยกระดับจิตของครูให้สูงขึ้นเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้อย่างไร นี่คือเคล็ดลับของครูเอวานะคะ ครูใช้เพลงคลาสสิกในการปรับเปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัวเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าครูก็ไม่ใช่คนเก่งตั้งแต่แรกเนาะ ครูก็ คือการขอบคุณเนี่ย เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าการขอบคุณมันเป็นสภาวะใจที่ยอดเยี่ยมที่สุด มันเป็นคลื่นความถี่ที่มั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด แต่เราเองก็ทำไม่ได้ เราเองก็ไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไง เพลงคลาสสิกช่วยคุณได้ค่ะ เพลงคลาสสิกจะทำให้คุณนั้น ปรับเปลี่ยนพลังงานในตัวเองแล้วก็จูนคลื่นกับความมั่งคั่งได้ เหมือนที่ครูบอกเสียงดนตรี ขับกล่อมจิตใจ บิ้วอารมณ์คุณ ให้ตัวคุณนั้น ได้อยู่ในสภาวะที่มันเหลือเฟือมากขึ้น นี่คือเคล็ดลับที่ครูจะให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้